ของการแต่งงาน
องค์หญิงมีความสุขผมฉันก็มีความสุขเพคะ
มึงนี่
อะไรเจ้าค่ะ
เดินยังไงเนี่ยฮะไม่ดูตาม้าตาเรืออะไร
พระองค์ทรงเบรกเองนะเพคะ
หลบไป วุ่นวายแล้วดูสิเนี่ยบ้านนี้เมืองนี้เงียบเชียบจริงๆเลยเข้าไปถามซิว่าข้างในเนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่า
เพคะ อ้าวใครที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ออกมารับหน่อยสิ
เสียงดังแน่นอน
ใครเนี่ยต้องการหาคนใหญ่ซะด้วยเดี๋ยวผมจะไปดูเองไปเข้าองค์หญิง
ลองไปดูสิ
ในเมืองนี้ถ้าพูดถึงความใหญ่ใครก็ไม่เกินเทย่าแล้วครับ
พอรู้จริง
โหดใหญ่
อ่ะใครนะ
และโชว์ศักยภาพ
มาแล้วค่ะคนใหญ่มาแล้วค่ะ นี่ ไม่ได้ยินเหรอหูตึงแล้วไงบอกให้เอาคนใหญ่ๆมาไม่ได้ให้เอาคนแก่ๆออกมา กูไม่แก่เป็นหัวไงอีอ้วน แหมว่ามึงไงโถมายืนเป็นควายอยู่ตรงเนี้ยนะยืนบัวนี่แหมว่ากูแก่ว่ากูแก่ไม่ดูรูปร่างเลยทำไมกูไม่แก่เป็นหัวเหรอฮะมึงด่ากูขนาดนี้มึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูนี่คือใคร มึงรู้ไหมมึงเป็นใครมึงยังไม่รู้ตัวเลยกูจะรู้ได้ไงมึงเป็นใครฮะไอ้อ้วนกูจะบอกให้นะกูเนี่ยเป็นขี้ข้าเขาไว้ ไม่ไง ถ้ามายืนแอคอาร์กูก็นึกว่าแหมเป็นผู้ดีผู้ดีเป็นหนุ่มเป็นจงเป็นเจ้ามาสุดท้ายก็ขี้ข้าแล้วมึงมาเป็นใครมึงเป็นใคร มึงเป็นใครมายืนด่ากูเนี่ยมึงเป็นใคร ขี้ข้าโอ้โห น้ำลายกัดกันไปเลยแหมนึกว่าเก่งกว่ากูกูบอกให้ไปตามคนที่ใหญ่กว่ามึงมาเร็ว
เสียงดังเอะอะ
ฉันชื่อองค์หญิงดวงมารมาที่เนี่ย ต้องการคนที่ใหญ่ที่สุดพวกขี้ข้าแบบเนี้ยฉันไม่ต้องการ
รอสักครู่เพคะเดี๋ยวเอาคนที่ใหญ่ๆมาตอนรับ
เดินให้ดีนะป้า
ขั้วมึงแน่นหรือเปล่า
ระวังสะดุดล้มเอา
เตี้ย เตี้ยวะ
องค์ขา
ตัวมึงสูงแล้วกระโปรงมึงสั้นวะ
มันอ้วนพ่อมันก็เลยลอยขึ้นองค์หญิงเพคะ
มีอะไรเสียงดังเอะอะโวยวายเชียว
อายคนดูหรือเปล่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาชื่อว่าองค์หญิงดวงมาร
ดวงมาร
เขาบอกว่าต้องการให้คนที่ยศใหญ่ที่สุดออกไปต้อนรับเขาเพคะองค์หญิง
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวหญิงออกไปคุยกับเขาเองก็ได้จ้ะไม่เป็นไรนะลุงนะ
ท่าทางไม่ค่อยดีเลยเพคะองค์หญิงระวังพระองค์ด้วยนะ
รัศมีก็ต้องออกมาเผชิญหน้า
มาหรือยัง
กับดวงมาร
เออหม่อมฉัน
มาหรือยัง
ถวายบังคมองค์หญิงดวงมารด้วยไหมคะ
ดูจากรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณวันนะเนี่ยนะ คงจะเป็นคนที่สำคัญพอที่ออกมาต้อนรับฉันดวงมันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เพคะ หม่อมฉันก็เป็นบุคคลสำคัญแห่งแผ่นดินนี้หม่อมฉันขอแนะนำตัวนะเพคะองค์หญิง หม่อมฉันให้นามว่ารัศมีเป็นชายาของเสด็จพี่ภูมินทร์เพคะ
ที่หน้าด้านใหญ่พอไหมพี่คะ
รู้ว่า
ใหญ่พอไหม
รัศมีคือ เมียของภูมินครับ
จะเฉลยเอ่ยให้รู้ว่าเรานี่คู่มันเขา
ไหนคู่มันอ๋อนี่คู่มั่นเลยนะวะ โอ้ยไก่แค่คู่มั่น
ทำไม
นี่เมียนี่เมีย
จะเฉลย
เจ้าพี่มีคู่มั่น
เอ่ยให้รู้ ว่าเรานี่คู่มันเขา หล่อนคิดมาแบงมาแย่งเจ้าบ่าวสร้างเรื่องแปลกเล่าถล่ม
รัศมีฟ้า ยืนฟังดวงมามาสร้าง เรื่องเศร้า
เสียงนะเป็นข้าสวยก็มีสวย
มันแสนขัดข้องทวงของของเขา เริ่มมองเห็นเขา คือคม
เธอหน้าประดุจด้วยชุดประดับ แต่งยังกลับ หน้าได้ ยังองค์ภูมิจากถิ่นดวงมา คิดมาเย้ายัน ขยม หาเรื่องทุกที่เลย หน้าฉันมันบวยแต่เธอน่ะสวยเป็นบ้าต้องตบเสียให้หน้าแล้วพ่อ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ภูมินออกมาฝางเอาไว้ครับ
ใครก็ไม่รู้จัก
ภูมินแสกกลางขวางกัน นางเป็นใครกันช่างกล้า
เจ้าพี่ ถวายบังคมดิคะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
โอ้ภูมิหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ
หล่อจังเลย
ถอยไป
ไม่สมมันเชื้อผู้วง
ผู้มินแสกกลางขวางกัน นางเป็นใครกันช่างกล้า
เดี๋ยวก็รู้
ทำมาอวดเก่งเบ่งกลาง จะตบเมียข้า คู่ผม ทำเป็นยิกยวด อวดใหญ่ แบบนี้ข้าไม่ นิยม
ทำไมล่ะพี่คะเจ้าพี่
ยอม
พ่อเม่นชะไหนอย่างไรแล้วนั้นมาลืมคู่มัน คนนี้ ดวงมาหน้าหนาวเจ้าบ่าวมานีความทุกข์นั้นมีหมักหมม เมื่อไรที่ท่านจะแต่งงานเสียที น้องรอเทียบที่มันทม
มันน่า สมเพชฟังเหตุผล เจ้า เป็นคนที่ผูกไม่มีใครเตือนถูกง่ายกระตุกเริ่มมองเห็นทุกข์ทำถูก
เอาซะ
ถูกน้องเสียแน่แก้แค้นให้หน่อยเจ้าพี่ อย่าปล่อยเป็นปม
เดี๋ยวพี่จัดการให้ ดวงมา หยุดกิริยาอันต่ำทรามของเธอได้แล้ว แล้วจำไม่ขึ้นใจว่า งานแต่งงานระหว่างเราทั้งสองคน ไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วใส่หัวกับเสปุระนครแผ่นดินฉันไม่ต้อนรับเธอ สร้างความเสียใจให้กับดวงมา
เดินวักวนชักทนไม่ไหวว้ายนี่มันอะไรกันวะ
ไอ้อย่าทำบาปสิเจ้าค่ะ
เดินวักวนชักทนไม่ไหวโอ๊ยนี่มันอะไร กันวะ เขาไม่ว่าแม่ไม่เอากูแน่นี่หว่าเขามาแหกตา หลอกต้ม เรื่องใหญ่ไม่ยอมหากยอมคงยากเจอกันอีกฉากผู้ชม
ของขึ้นแล้ว